วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กรุบกริบกรุบกริบแล้วนะ
ก็โอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่กับหน้าเกม Lucky Neko ไม่ได้มากันนานแล้วนะ
ทุกครั้งที่แตกนะคะเว้นระยะหนึ่ง
กับรอบเที่ยงๆนะคะในกลุ่มของ
สิบวิสิบห้าวิยี่สิบวิก็แล้วแต่กำหนด
Lucky Time by Venture
อ่า
ได้แจ้งกันเข้ามาแล้วนะคะรวมด้วยกันก็เป็นพี
ก็ลุ้นต่อนะแต่ถ้ามันแตกเที่ยวแบบ
จี ซีเกมแล้วก็มีโจ๊กเกอร์มีค่ายพี
ซื้อสามพันแตกมาสามพันหนึ่งร้อยก็เล่นต่อเลยครับทุกคน
พีเนาะ อ่าเราไปเหลาเอาแปะกันแล้วนะคะ กับรอบเช้า
เว้นกันสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเล่ากันต่อ
รอบเที่ยงก็ขอเปลี่ยนเกมกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้
เป้าสองหมื่น
ขาดทุนกันมา สี่พัน
ดูว่าจะถึงไหม
จะมาด้วยเขาเรียกอะไรนะ
เล่นแบบขิงๆเลยนะซื้อฟรีแบบมัน
ใช้แบบการอ่านไลน์แล้วกันเนาะ
กำไรเราซื้อเพิ่มเพิ่มเบ็ดไปอีก
เพราะว่าไม่ได้เข้ามานานแล้วนะคะกับ Lucky Neko นะ
มีเบ็ดหนึ่งร้อยให้เห็นแน่นอนนะครับวันนี้
หลายๆเกมที่แตกใหญ่กันไปก็หนีกันหน่อยนะทุกคน อ่าวันนี้เราจะมาซื้อทิ้งหนึ่งไม้แล้วก็
อ่ะเหลากันต่อ ใครไม่รู้มึงเรียบร้อยไหม
จัดกับเทหน้าตักไปหนึ่งไม้นะคะ
หลอกแรก
ก็ถ้าเกิดไม้แรกได้ก็ไม่ต้องเทนะยี่นะ
โอ้ยสามช่องเอ้ยสามเม็ดเออยังไงลูก
ไปกันต่อค่ะออโต้กันไป
ยังไงลูก เอ
สามสิบรอบวันนี้ยี่สิบ
อยังไงลูกฮี ฮีฮีไม่มาวายชักมานะคะสี่ตัวสองช่องยังไงลูกดอกนี้
ไปได้ที่วายวายชัก
ต่อไหม มีลุ้นไหมสามเม็ดเอ
แซลมอน
อโอ้ยเหยียดเปียกไม่ตก อีกนิดหนึ่งลูก
วิบวับค่ะวิบวับวิบวับ
อีกนิดหนึ่งลูก โอ้ยไม่มานะครับทุกคน
เฮ้ยเสียดาย
โอ้ยเหยียดเปียกคิวไม่ตกช่องสาม
ยังไงลูกอีกสิบหมุน
แตกหนึ่งสี่หกศูนย์น่าจับเลยนะคะไหลๆ ไหนๆก็ไม้กูลุ้นละ ไปลูกไปเบ็ดหนึ่งร้อยไม้ห้าพัน
งอเงียบจังเงียบเปียก
ใจมาได้
แม่นะ
ใช้เวลานานขนาดไหนไม่รู้นะคะแต่เป้าเราต้องถึงแน่
จ่ายอยู่นะคะจ่ายอยู่บ้าง ไม่เยอะมากมาย
ยังไงลูก
ช่วงนี้หลายๆเกมนะว้ายตายแล้วเธอ
เออ ไหลไป ยังไงช่องสี่
หนึ่งเจ็ดหกหายหมดแผงค่ะ
ยังไงไหลไหลไหล
ยังไงลูกสปินเพิ่มมา
ฮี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 เย็ดเปียด
มีต่อไหมคิวลูกคิว
ไม่ตกเลยว่ะ
คิวคิวคิวช่องหนึ่ง
ยังไงลูก
ห้าสมคำปากยังไงลูก
โอ้ยไม่ตกนะ
โอ้ คือคูณหกสามสามหกยังไงลูกอีกนิดนึงไหม หมดแล้วนี่อยู่นะ
ห้าพัน
ช่วงนี้ไปหลายๆเกมนะคะก็
อ่า
ซื้อ free spin ไม้แรกจะไม่ค่อยจ่ายกันเนาะ
เออ ย้อนไปถึงห้าพันสักหน่อยก็ยังดี
เอ อ
ยังไงลูก
ไม้แรกจะไม่ค่อยไว้ แล้วกล้วยฉันหายไปไหนอะเธอ
โอ้ยไม่จ่ายเลย
เอ้ย กล้วยฉัน
นี่เปิด ห้าพันได้มาหนึ่งเจ็ดหกศูนย์
ไม่ขึ้น นี่มาแล้ว
ขอบคุณนะคะที่สัมมนาคุณ เฮ้ยยังเฮ้ย
หากล้วยนะคะกล้วยหายแล้วใจเสีย
ไม่จ่าย
อ่า
ไม่จ่ายไม่ให้ไม่ให้อะไรเลย
เยอะเยอะ
ยังไงลูกนิดนึง
เยอะเยอะ เอาว้าวว้าว จัดกันหนึ่งไม้ นะคะ
เตือ เจนนะ
ลุ้นกันก็ถ้าเป็นสูงวันนี้ก็จะอยู่ที่
ป้าบู
ถ้าเป็นสี่สิบนะคะเป็นนี้ก็จะอยู่ที่สาม
เฮ้ย
ก็ราคามาสี่พันนะคะก็เมื่อกี้ปั่นได้กำไรด้วย
มา หนึ่งไม้ แม่กำไรเริ่มไหลนะคะรถเบ็ดกำลัง
ก็โอเคได้ซื้อสองไม้นะอยู่
เบ็ดสี่สิบ ดูกับการหมุนไปกันโอ้
แต่ก็ซื้อทิ้งไม้แรกก็จะไม่ค่อยคิดมากนะคะ
งานก็อย่างนั้นแหละกับกูโอ้
เราจะมาลุ้นไม้ที่สองกันนะ
เดี๋ยวหมุนหน้าก็ตกต่ำ
ไปหลายๆเกมไม้แรกก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้ว
นี่คือเหตุผลที่ไม่ชอบเสี่ยงในการหมุนนะบ่อยๆนะ
ยังไงลูก
หากแม่งไม่เข้าก็ไม่เข้าอ่ะหมดล่างตกต่ำหมุนบนซิ
มาดูว่ามันจะหวานเจี๊ยบอีกไหม
หมุนบนซิไอ้ชัดไปดีแม่ย้อย
เออ อยากรู้มันจะหวานเจี๊ยบอีกไหมนะคะซื้อได้ไปแล้วนะ
เออล่างบนตกต่ำหมุนกลางแม่งหมดหน้าตักอีกกู อะไร
โอ้ยมาแต่หกคูณ
แล้วแม่เท หาเรื่องเสี่ยงเลยฮะ
ยังไงลูก ยังไงลูก
ยังไงลูก ได้คุณที่มาแล้ว
เย็ดเปีย
สองต่อลูกไหม
คูณมาเยอะมากๆเลย
ถ้าตกต่ำอีกรอบ
ก็อย่างที่ได้บอกไปไม้แรกไม่คาดหวังนะคะด้วยความที่ไม่คาดหวังพันห้า
สุดสามพันของเราหายวับไปกับ
ได้มาเก้าสิบหกค่ะขอบคุณค่ะ ยินดีนำเสนอนะคะ
สิบหกลูกใสๆเอาคูณไว้รอบนี้อ๋อ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันไม้ที่สอง
ยี่ไหลๆค่ะ วิบวับแปดคูณสิบหกนะ
ยังไง
สุดท้ายก็ลุ้นตัวใหญ่อยู่ดีเราไม่กล้าหมุนบนเนาะ
ไอ้ยังไง
อันนี้คือความไม่กล้านะคะ
โอ้ยไม่มาเลยอ่ะเธอ
ยังไงลูก อ่ะเจได้ต่อ
แต่ไม่มาเลยอ่ะแปะทุย
อีกสักนิดนึง อีกสักนิดนึง
ลายไม่เข้าเลย
โอ้แม่ปลาบู
ติดแปะนะคะไปแปะบ่อยนะกลับมาแปะบ่อยกันอีกแล้ว
ไปตุ้มตามนะดอกแรกตุ้มตามค่ะ
ยังไงลูกหายวับไป
สองหนึ่งเจ็ดหกนะทุกคนก้อนแรกมาแล้ว
อีกนิดนึงไหม ยังไม่เจออะไรที่ถูกใจนะคะ
ทุนเราคืนมาแล้วตอนนี้หากำไรกันแบบใส
ยังไง
ๆอีกหกหมุนยังไงกับคูณสิบหกประทัดดอกนี้เออเปาแดงหนึ่งสองสี่แปดไหลต่อลูก
โอ้ปันเศษจะหมดแล้ววะ ยังไม่มาเลย นี่ไงนี่ไง
อีกสักนิดนึง
อาซูชิ
แม่เป็นแม่ก็เสีย
แซลมอน
ไปลูกไม้
ได้อยู่
เริ่มรีบนะคะเริ่ม
เทหน้าตักนะคะเหลือร้อยสุดท้าย หมดแล้ว
ไอ้ได้อยู่วายชัดมายังไงดอกนี้
เราซื้อเข้าเบ็ดสี่สิบที่สามพันได้อยู่นะ
ประทัดประทัดประทัดลูก ยี่ไว้โอ้
โอ้ยยับยับไปลูก
เสียดาย
ไม่จ่ายกูโอ้ยยับยับไปลูกตกทุนมา
โอ้ยดูวายดิ
ยังไงพัดดอกนี้เรียบร้อยค่ะคูณสิบ
แม่
อ่ะตุ้มตามมาหนึ่งดอกนะคะ
ตกไหมฮะ
ก็ยังไงก็แตกให้ทุนกลับมาก่อนนะ
ถ้าตกไหลๆอีกนะ เออยับยับ
ไปลูกสิบสองสวยค่ะ โอ้ยทองหนึ่งไม่มานะแมวเทพ
ปาบูแตกหมื่นนะครับดอกนี้ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าพันนะ
โอ้โหตายโหงตายห่า
ไปลูกใหม่
คูณเยอะมากเธอ
รีบเหลือเกินมึงอ่ะ
จ้าตัวจ่ายไม่มาคูณไปสามสี่ละเอียดเปียด
ไปลูกไอ้ได้อยู่
ยังโอ้ยเคเต็มแผง
อีกนิดนึง
หนึ่งสองสองโอ้ยหนึ่งสองสองหนึ่งเอาต่อลูกเอากูนับไม่ทัน
ตุ้มตาม อีกหนึ่งก้อนนะทุกคน
ยังไง วิบวับค่ะ ชาติดีแม่ยุ่ง ว้าว
อีที่หมุน มา
อีกห้า
ยังไงลูก
ไหลไหล
ว่ามาจัด
ไหลไหลไปนะคะ
ก็
สองดอกเหลือแร่เลยนะดอกแรกหมื่นสองดอกสองสี่พันกว่า
ทุกคนนะถ้าเราซื้อตั้งแต่สองพันนะกำไรแตกมาซึ่งแต่สองคูณห้า คันที่
ยอดแตกขึ้นไปหมื่นเจ็ดหกเก้าหกเลยเธอ
มันมาแล้วนะ ถ้าเป็นแบบปกติเราก็สามารถกด
ไหลริ้ว
เราวิ่งได้แล้วจริงๆมันควรจะวิ่งตั้งแต่ดอกแรกที่เราได้กำไรนู่น
หนึ่งหกแปดเก้าหกนะคะ
อ๋อ
หวานเจี๊ยบ
ไม้สุดท้ายอีกแล้ว อ๋อชีวิตอ่ะเว้นช่วงกันหน่อย
ยังไงคูณสามสิบสี่หมดสุดท้ายจะให้อีกสักนิดหนึ่งไหม
มันยังไม่ถึงเป้า
อ่าได้อีกนิดหนึ่งนะครับตุ้มตามค่ะสี่สามสอง
ถ้าหมดก็คือเลิกนะ นี่มาเล่นแบบมันๆนะทุกคน
เอ อ โอ้ยรอบนี้ได้ใช้โจกูดนะคะที่หมุนสามหมุนซ้ายนะ
ถ้าหมดก็คือเลิกนะทุกคน กำไรก็สานกันต่อี
หวานเจ๊ยบ
มาดิ
แม่จ่ายซะขนาดนี้เห็นไหมไม้สองมันให้
ก็ต้องมาแล้วไหม
เจ๊พยายามเล่นหลายๆเกมนะครับส่วนมากมันจะอยู่ที่ไม้สองกับ ไม้สองไม้ห้าเออไม้สองไม้สี่ไม้ห้าเนี่ยอยู่อยู่ราวราวนี้เนี่ย วนวนกันไปอยู่สองสองเนี่ย
มา เรากันต่อนะคะกำไรมาแบบ
มันจะข้ามข้ามข้ามขั้นไปข้ามไป
เริ่มเยอะแยะแล้วนะ
ไม้หนึ่งไม้สามไม้สี่
ยังไงลูก
เจ๊แทบไม่ได้เลยนะครับเป็นหลายๆเกมนะ อีกแล้วนะคะลัคกี้
หกสูงนี่จ่ายเลยนะทุกคนนะวันนี้นะเล่นแล้วก็ต้องหัดสังเกตเกมด้วยนะคะ
ทุนมาแล้วว่าเธอก็ต้องเล่ากันต่อปะ
ก็พยายามปั่นเฟสทุกคน
ก็ต้องเล่ากันต่อปะ
จากอีกหนึ่งไม้ก็อย่างที่บ้อกนะคะเราจะมาซื้อ
เอ้ยหวานเจี๊ยบเอ ย
free spin กัน
แตกแล้วนะคะก็เว้นกันสักหน่อยหนึ่งนะ
อ่ะมาดิมา หมุนกันต่อเรารู้ว่าแปดคูณแปดไม่ค่อยจ่ายยังไงลูกเลท
คลิปนี้ฉันจะต้องดังให้เธอนะก็ฝากสมาชิก เอฟ ซี ทั้งหลาย
เลทนะ
ที่ไม่ใช่สมาชิกเจด้วยเป็นสมาชิกเคียร์ๆเขาก็
สองต้องมาแล้วไหม
ขอฝากด้วยนะคะฝากอย่างสุดซึ้งของหัวใจเลยนะอ๋อช่วยกดไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ได้นะคะอยากให้เจ๊ทำคลิปแบบไหนออกมานี่อยู่นะ
ไอ้ใสใส ไปลูกไป ไม่กล้าหมุนวนเลยนะทุกคน เอ้ย โอ้ยเฉียวไปเฉียวมา
ก็ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะเล่ากันต่อนะ
สิบหกลูก มันต้องเอ๊ะ
ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ไม่
นะ
ลุ้นสิบ
เว้นกันไปยาวๆนะเธอ
แปด
มันแตกมันแตกหนักนะ
ใสๆค่ะ
เว้นกันยาวๆ
กรุบกริบกรุบกริบไม่ตันนะ
โอ้
อ่ะแปดคูณสิบแปดสปีดหกสิบเธอ
จริงๆไม่ได้หวานเจี๊ยบนะเจ็บฟัน
กล้าหมุนก็ถือว่าใจใช้ได้แล้วนะ
เจ็บเหงือกอีกแล้ว
ยังไงลูก
ไอ้ค่ะเอากันต่อ
เค โอ้ยเคโตกเค
โอ้ยเจ็บ
สี่ เคไม่มานะ
โอ้ยเจ็บแตกพับก็เจ็บเลย ได้เลิกเสียตังค์กันอีกแล้วนี่นะ เรื่องขวาไหม
ไปต่อนะคะ
ไปค่ะ อีกนิดนึงลูก
ทำไมน้อยนิดเหลือเกิน
แม่ ไม่มา โอ้ยเจ็บปากอ่ะ
อีกห้าหมุนกับทุกคน ตุ้มเฮ้ยได้อยู่ประทัดดอกนี้วายชักมายังไงลูก ยังไงลูก โอ้ย scatter ลุ้นต่อ
ไม้ที่สามนะคะ
ไม่อย่างเฮ้ย Scatter วิบวับ ก็อย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม เรียบเรียบ
อยู่กันที่ bet สี่สิบนะกูซื้อเท่าไหร่ก็ได้เธอกำไรมาแล้วอะ
ไม่แถมให้จริงๆนะ
เออกำไรมาตั้งหมื่นกว่าเนี่ย หวานเจี๊ยบ
ยังไงลูก
เดี๋ยวเธอดูนะว่ามันเป็นจริงไหมนะแบบที่เจพูดไว้ไม้หนึ่งไม้สามไม้สี่
ไม้สี่ที่หนึ่งเอ๋
ยาก คือบางไม้อาจจะได้แต่ก็น้อยไง
กำไรกันอีกแล้วว่าเธอ
เออ อันนี้ที่แบบไปลองเล่นกันมาแบบหลายๆเกมนะคะ
ให้กันตัวคูณนี่แหละ
ก็มาบอกกันเนาะ
โค้งสุดท้ายขอสักหนึ่งดอกยอดแตกไปที่ยอดรวมที่หนึ่งหมื่นหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เลย
ไปลูก
เฮ้ย ตุ้มตามค่ะอ่ะมา
โอ้ยสาลาย ดอกสุดท้ายค่ะกูซื้อสามพันได้หนึ่งเจ็ดหกก็อย่างนั้นแล้วกันท่านผู้ชม
หกสามเจ็ดสองนะครับทุกคนเราซื้อกันไปที่สามพัน
แม่
ก็อย่างที่บอกนะครับตอนนี้เราเดินมาครึ่งครึ่งทางกันแล้วนะตั้งเป้ากันที่สองหมื่นนะอยู่นะ
โอ้ยเจ็บอ่ะ
อ๋อ ค่อนข้างที่จะเล่นแบบ
เจ็บอ่ะ
ลำบากยากเย็นเหลือเกิน
เราเดินทางกันมา
เว้นกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ
เราเดินทางผ่านกาลเวลา หยุดน้ำตาที่
เดี๋ยวเราเหล่ากันต่อ
ไหล เนี่ยอารมณ์ดีนะ หวานเจี๊ยบตั้งแต่รอบเช้าแล้ววันเนี้ย
ฮ่าสูดหายใจเยอะๆ
รอบเที่ยงมาหวานอีกหนึ่งรอบนะคะโอ้ยตายแล้วเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดกันต่อนะเดี๋ยวจัดกันต่อ ให้มันรู้ไปว่าเราจะไม่ถึงเป้า
ยังไงลูก ยังอยู่กันที่ bet สี่นะคะทุกคน
เป็นเกมที่ ชอบเล่นมากที่สุดนะคะ คิดว่าลายต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะ
เดี๋ยวซื้ออีกซื้ออีกสักไม้
อ๋อ
ซื้ออีกสักหนึ่งไม้นะก็จะเป็นไม้ที่สี่ขอจบที่ไม้ที่สี่แล้วกันเนาะถ้าไม่ได้ก็
แต่ไม่ต้องรีบนะ กำไรแล้วก็เพิ่มกันไป
ขอหนีนะคะหนี
แน่
ก็แสดงว่ามันแตกใหญ่ให้เราแค่ดอกนั้นดอกเดียว
พอทีเงี้ยงไม่แตกให้ฟรี
ขอจบที่ไม้ที่สี่แล้วกันนะ ก็ภาวนานะคะให้ไม้ที่สี่เข้า
ยังไงลูก ปึ๊บ
คือถ้ามี scatter ลงกับตัวคูณลงนี่คืออุ่นใจไปประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ละ
เป็นแบบปัดเศษจริงซื้อกันไปอ่ะ โอ้ยแต่ศูนย์ไม่ตกจริงๆนะ
อ่า ยังไงลูก มันไงบอกเลย ไปลูกไปสิบหมุนนะคะทุกคน ลุ้นกันต่อ โอ้ยสาลายค่ะช่องสาม
ซื้อ หนึ่งไม้
โอเคห้าไม้แรกขอเป็นตัวคูณก่อนนะ
อ่ะ เรากันต่อนะคะ ไปลูกไป หนูก็ยังไม่กล้าหมุนอยู่ดี
ห้าไม้แรกขอเป็นตัวคูณก่อนนะคะ
ห้าพัน ขอดอก
ยังไงลูก
นะคะ
scatter
ไปลูก
ไอ้หวานเจี๊ยบ <laughs>
โอ้ย
ยังไงอีกตัวหนึ่งไหมช่องสุดท้ายหลุมหลุมหลุม
แต่ทำไมไม่จ่ายเลยวะ
แม่นะ ของฟรีมาแล้วนะคะอีกสิบหมุนนะ
ยังไงลูก
ยับไปลูก ไปลูก ยังไง
ยังไงลูก
เธอของฟรีตกก็ต้องจ่ายแล้วแม่
ฮะ ไม่กินจกประกู
ยังไงลูก ตุ้มตามสิบแปดตัวใจซูชิ
โอ้ยลงทุนห้าพัน
ช่องหนึ่งไม่ตกนะคะทุกคนนะ
ได้กลับมาสองสามสองศูนย์แล้วยัง เซ็งเซ็ง้
โอ ยเหยียดเปียดของฟรีกูเงียบเป็นป่าช้าเลย
นี่ให้ง่ายเลยนะปั่นเศษทิ้งลูกทิ้งทิ้งทิ้งเออดอกแรกมา
ยังไง เห็นไหมไม้สี่ก็อย่างที่บอกนะครับไม่ค่อยจ่ายนะ
มาดิ มึงละกูกูนะ
เออได้ของได้ตัวคูณเพิ่มก็เอ้ยได้ตัวหมุนเพิ่มก็เท่านั้นนะ
มาดิมาดิมาดิ ไม่หมุนก็ไม่จ่ายเออคูณสิบมามาดิ
คูณยี่สิบสองไปแล้วที่รัก ค่ะ
มาดิมา
เฮ้ย
เออ แปดแปดไม่จ่ายนะคะลองหมุนกันดูนะให้
เฮ้ย เฮ้ย
คูณไปนะอ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
แน่นอน เยี่ยดอกเดียวหมื่นสามร้อย ขอต้อนรับ
อ๋อ อ๋อขอโทษเมื่อกี้ที่เราบอกว่าไม้สี่ไม่ค่อยจ่ายนะ อีไม้สี่มันจ่ายนะคะโทษนะ
ธรรมดาแล้วเห็นไหมชามแปดแปดแปด
แป๊บนึง กูอึ้งอยู่
ยังเหลืออีกเจ็ดหมุนนะทุกคน อ๋อ ไม้ห้าภาพแตกไปแล้วนะดอกแรกนะ หมื่นสามร้อยใส
กูเลิกลักละ
กำไรต่อเลยลูก
เลิกลักละ มึง ยอดรวมไปสองสามหมื่นสองแล้ว
มันจะมาดอกใหญ่ให้อีกไหม
กูเลิกลักแล้วหนึ่ง มันหวานเจี๊ยบเจี๊ยบ
เอาให้ถึงสองหมื่นลูกไอ้เจให้อยู่ดอกนี้
เจี๊ยบ
อีกนิดนึงนะไหวมา ไหวสามสองโอแม่มาบูยังไงดอกนี้กี่ชาม
<laughs> มีแถมอีกค่ะยังไงลูก
สมพรปากแบบปริ่มเฉย
หมุนสุดท้ายยังไงไม้ตายแล้วเธอ
นิดนึงลูก
ดอกนี้สองหนึ่งสองสองแปดขอโทษนะขอโทษน้องเหมียวนะเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเออไม้สี่มันไม่ค่อยจ่ายให้เราเนาะเออเราขอโทษแล้วกันโชว์ไปค่ะ
โอเค ไหลๆยาวๆยอดรวมอยู่ที่สองสองแปดสองศูนย์เลยนะทุกคน
ขอบคุณของฟรีที่เธอให้นะเหมียวนะ เออ กูสตันอยู่เลย
อ่ะยอดแตกเราก็หนึ่งเก้าแปดร้อย
ดอกเอเมื่อกี้หายวับไปกับตา
จะถึงสองหมื่นไหม จะถึงสองหมื่นไหม
อะไรกันเนี้ยหวานเจี๊ยบมือ
ยังไงลูกอีกสี่หมุน มาค่ะไอ้สองหมื่นหนึ่งร้อย
โอเคล่ะเธอแตกกันมาเยอะเอ้ยเธอเยอะอีกแล้ว
อีกสามหมุนขอดอกใหญ่ๆ
คลิปนี้ฉันจะต้องดัง
สักนิดนึง
ฝากทุกคนช่วยดันด้วยนะคะ
โอ้ยน้อยนิดเหลือเกินน้อยนิดเหลือเกิน
ดันคลิปนะคะไม่ใช่ดันเจ๊ <laughs> โอเคนะคะใครชอบคลิปนี้
แม่สบายใจจริงๆเลย
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเจด้วยแล้วก็อย่าลืมเลยนะคะ
ไม่ยอมแพ้มันนะคะยังไงลูกอีกนิดนึงเอ้ยมีแถม
ฝากกดติดตามทุกช่องทางของเจโซบางบ่อยนะยืนนะรวมไปถึงแฟนเพจ Facebook
ตูมตามห้ามหมด
แล้วไปเจอกันในกลุ่มแล้วไปเจอกันคลิปหน้าฝากทุกคนให้อะไรนะ
คิดยอดมา แตกไม้นี้เราได้แปะนอนเพื่อชีวิตไว้แต่กันที่สองหนึ่งหนึ่งร้อย
ฝากทุกคนเข้าไปให้กำลังใจกับอีเจในกลุ่มด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อีเจขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน
กำไรไม่กรุบกริบนะคะแต่หลักสองหมื่นนะโอเคแล้วทุกคนดิฉันก็มาทำตามเป้าตามที่
บ๊ายบา ย